คือเป็นแซ่บคือเป็นหวานเนาะ
อืม
โอ้น้ำจิ้มแม่
ห่อแบบ
ตาย
อืมป๊าป๊าลอง
น้ำจิ้มเด็ดขาดแห้งน้ำจิ้ม พวกคำนี้บ่เผ็ดดอกบัดนี้มันสิหวานจ่วยเลย นะครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับมื้อนี้กลับมาพ้อกันคือเก่าครับกับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์มื้อนี้สิพามากินกุ้งแม่น้ำครับ ใส่บ่ใหญ่ดอกใส่
พอดีกิน
เนาะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง จิ้มซีฟู้ดครับปั้นเองเฮ็ดเองครับอันนี้ ผักหลายอย่างครับกับแกล้มมาเบิดเลย
มา
ทั้งสวนเลยมื้อนี้มาพี่น้องมา
มาจ้า
จวดกันครับบัดนี้
กินน้ำกันจ้า
จวด
น
แล้วบัดนี้
ี่
โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อ
อยากกินหัว
เพิ่นอยากกินครับเพิ่นคิดอยากกุ้งเผา เลยว่าเอาไม่หัวนี่
กินเลยกินเลย
เชกเด้อ
แกะเอง
อ่ะ มันพี่น้องมัน เอาเกลือทาจังหน่อย มันมีรสชาติครับพี่น้อง รสจัดๆครับซีฟู้ดพี่น้อง รสเด็ดเลย รสชาติจัดจ้านแห้ง
อืม
เนี่ย กับตกดินพี่น้อง
มัก อุ้ยซีฟู้ดแบบเนี้ย อืม
รสจัดบ่ แซ่บหลาย
หอมหอม ซอสเนี่ย เผ็ดบ่
ปลาบักห่อเลย ห่อ บักห่อกินผัก เฮ็ดคือเมี่ยงนะพี่น้องเอ้ย คือเมี่ยงรส โอ้ย พี่น้อง คือเมี่ยงเนี่ย ห่อเลยเด้ น้ำจิ้มรสชาติจัดจ้านแห้ง พี่น้องครับเฮ็ดคือเมี่ยงรส
ส้มน้ำจิ้มนะ มื้อนี้หนุ่ยเพิ่นย่างแบบคลุกเกลือ มันสิออกแบบนัวๆเนาะป๊าป๊าจักหน่อย แซ่บ คลุกเกลือแล้วก็ย่างไฟแห้ง
ต้องคลุกเกลือครับมันจะมีรสชาติเนี่ย ก็ ไปเที่ยว
อืม
เมืองยาง
สิเลย
ไปเที่ยวเมืองยางกุ้งกับเราสองคนนะครับ
หยังเกาะ
ยางกุ้ง
เมืองยางกุ้ง
เมืองยางกุ้งละ เมืองพม่าเพิ่น พอเห็นว่าหัวไปแล้วพี่น้อง สุดยอด
แกะเนี่ย
ไม่แก่ให้
ไม่ แกะได้อยู่
หอมแขก ขึ้นดังห่วย
อืม
มันหัวมัน บวกกับเกลือ เข้าไปสิมีรสชาติจังหน่อย หัวกุ้ง แล้วเขาก็มาจำหมดแล้ว
อืม โอ้ พี่น้องได้หยังกินข้าวน้อจ้ะมื้อนี้
เพิ่นได้หยังนอกินข้าวครับ <laughs> เพิ่นถาม ก็บอกแห้งๆเนี่ย
เอา <laughs>
โอ้ย ผมบ่ค่อยกินเด้คันเพิ่นบ่อยากกุ้ง คิดอยากอิหยังก็อย่าครับ บ่ค่อยนำเสนอลูกเมียหรอก เพิ่นสิคิดอยากผมจังพาเพิ่นไปกินผมก็กินไปกินนำครับ แล้วแต่เขาเนาะ <laughs>
อืม สะใจบ่อืม
ห่อผักกินเมี่ยง
อ้ายน้ำตาแตก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ห่อผักกินเมี่ยงมันต้องคำใหญ่ๆ มันจะเป็นแบบ พี่น้องเนี่ย มันครับมัน
หัวกุ้งเนาะ
หัวกุ้ง
บางคนก็บ่ค่อยมักกินหัวปานใดกินแล้วเมาเพิ่นว่า เมาหัวกุ้งเมามันบ่ เมามันกุ้ง แต่ทางนี้นี่มักแรง โตบ่ทันใด เนื้อบ่ปานใดเนาะนี่เนาะ
โอ้โห เด้งขนาดเลย
นี่เดี๋ยวห่อให้ อืม
โอ้คำก็เป็นแซ่บก็เป็นหวานเห็นเนาะ
ฮะ
โอ้น้ำจิ้มแม่
อืม ห่อแบบนี้
ตาย
อืมป๊าป๊าลองกิน
น้ำจิ้มเด็ดขาดแห้งน้ำจิ้ม โอ้คำนี้บ่เผ็ดดอกบัดนี้มันสิหวานจ่วยรส นะครับพี่น้อง
อืม อืม หัวกุ้ง ดึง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 
กินนี่ใส่กันเนี่ยเผ็ดมาก โอ้ยเผ็ดเนี่ย มันแบบ เผ็ดเครื่องครับทั้งกระเทียมทั้ง ใบสะระแหน่ใส่กันนี่เผ็ด พริกขี้หนูสวนมาทั้งสวนเลย เผากับเผาใหม่ๆนะจังหน่อยมันได้กิน ทาน กินใหม่เนาะ จะมีรสชาติ หอมครับ แล้วก็ชื่อเดียว
มันกุ้ง
เนี่ย
ครับคุณนะ อืม อืม
ผักคอต้องผิดแล้วครับ <laughs> คนหาผักคอ โอ้ยน้ำจิ้มนี่เนาะ สด ซีฟู้ดแต่ก่อน เด็ดแห้งเด็ดแห้งนี่แหละ คือสว่ากินอยู่ข้างทะเลสองคน บรรยากาศชายหาด น้ำทะเลตึงตึงโหเด้อ เดา กินกุ้งไหมลูกมาเอากุ้งไหมของขวัญมานี่มา
กุ้งไหมคะ
รีบมานี่ลูกมามาเลยมาสวัสดีหน่อย เอาหลานมาก่อนครับหลาน ลูกตำลูกบิ๊กมา สว
สัวัสดีค่ะ
สดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน
อ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ืม
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
เดี๋ยวลงเกิดกุ้งสวัสดีค่ะมาเร็วมาเร็วมามาเร็วลูกมาของขวัญมาแกะกุ้งให้หลานหน่อย
สวัสดีค่ะ เขิน มา
มาลูกมาเอากุ้งไหมเอากุ้งมาเอากุ้งมา
ใครจะกินกุ้งคะ
ไม่เบียร์
เอาลงมาเร็วมา
ใครจะกินกุ้งคะ
ปั๊บปั๊บ
มาเอากุ้งมากุ้งมา
ใครจะกินกุ้ง
ปั๊บ
พูดชื่อก่อน
อันนี้ ลูกตำบิ๊ก <laughs> เอาก่อนที่ข้าก่อนจ้าก่อนเร็ว
จ้าสวยกันค่ะ
จ้าก่อนจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อน
จ้าสวยกันค่ะ
จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนเร็วอ่ะจ้าก่อนจ้าก่อน
อ่ะ จ้า
จ้าก่อน จ้า
โอเคค่ะมาถ่ายรูปเหรอ
อ่ะ มาดูแกะกุ้งให้ ของขวัญนะ
อันนี้แบบหมูยัง
บูน้ำจิ้มเผ็ดแห้งต่ำ เผ็ดแห้งซึ่งแสบซึ่งสุดว่ามันกินอยู่ทะเลเนาะ ว่ามันอ่ะ ค่ะ เดี๋ยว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 เอาหางออกก่อน <laughs> ลุงลืมอ่ะ
เอาอาหาร
อุ้ย
เอาค่ะออก
คำเดียวเลย
พี่วินพี่วินได้อยู่พี่วินแกะเลย วิ่งกัดเลยลูก
<laughs>
โอเค
พี่สายฟ้าไม่เก่งพี่สายฟ้า ไม่ค่อยกินกุ้งเลย
พี่แบบว่าเล่นเกม
เล่นเกมเหรอลูกเล่นเกมพี่สายฟ้าเนี่ย อะไรนะลูก
ตี แมงวันปึ๊บ ปีด
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะฝากไว้ซ้ำนิสกรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้ำแนวด้วยครับพี่น้อง คลิปนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนคลิปหน้าว่ากันไหมเดี๋ยวเอากุ้งสองตัวไปฝากร้านก่อน ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า